สวัสดีครับก็ผมแกะน้อยผจญภัยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมานำเสนอว่า เดเรไทเนี่ยมันมีได้กี่รูปแบบกันแน่ และความจริงก็น่าจะเห็นจากปกคลิปไปแล้วแหละครับว่า มันมีได้ไม่จำกัดรูปแบบหรือคืออนันต์รูปแบบนั่นเอง แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ โอเคนะครับก่อนอื่นผมก็จะขออธิบายก่อนว่า เดเรไทเนี่ยคืออะไรรูปแบบของเดเรเนี่ยคืออะไรกันแน่แล้วก็ ต้องเกริ่นตั้งแต่ต้นเลยว่าพวกเดเรเนี่ยคืออะไรกันนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยผมจะขออ้างอิงจาก The Dere Type Wiki นะครับซึ่งเป็นวิกิที่จะรวบรวมรูปแบบของเดเรรูปแบบต่างๆเอาไว้ด้วยกันนะครับผม ก็ขออธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับว่าพวกเดเรไทเนี่ยคืออะไรกัน ก็เดเรไทเนี่ยก็คือเอาไว้เป็นลักษณะที่เอาไว้ใช้เรียกรูปแบบของตัวละครครับซึ่ง ลักษณะที่เอาไว้เรียกเนี่ยเราจะมองมันในรูปแบบของน่ารักความน่ารักครับ เช่น ผมขอยกตัวอย่างเป็นยันเดเระนะครับคือในคลิปนี้ครับผมจะยกตัวอย่าง8อย่างที่เป็น trending นะครับก็คือในช่วงนี้นะครับเพราะว่า ตัววิกิเนี่ยมันอัปเดตตลอดนะครับก็จะเป็นของช่วงนี้แล้วก็จะพูดถึงบางอันแล้วกันนะครับที่ผมจะพูดก็จะขอยกตัวอย่างเป็นยันเดเระนะครับ นี่ครับในเว็บจะมีบอกด้วยนะครับว่ามาจากอะไรคำว่ายันเดเระครับมาจากคำว่ายันเดรุที่แปลว่าป่วยทางจิตนะครับกับเดเระเดเระที่หมายถึง อาการน่ารักนะครับดังนั้นคำว่า ยันเดเระเนี่ย มันจะมีลักษณะที่หมายถึงตัวละครที่มีลักษณะป่วยทางจิตแล้วก็ดูน่ารักครับผม ซึ่งหลายคนก็ถามแล้วมันเป็นยังไงกันล่ะก็นั่นแหละครับผมจะมาอธิบายก็คือตามที่ว่ายันเดเระเนี่ยเป็นลักษณะที่เอาไว้บอกตัวละครว่าตัวละครนั้นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรและเพราะลักษณะมันเป็นสิ่งที่ เป็น นามธรรมครับผมมันไม่ค่อย ที่จะชัดเจนเท่าไหร่คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นรูปลักษณ์ภายนอกครับมันเป็นลักษณะภายในก็ได้แล้วลักษณะนิสัยของคนเราเนี่ยก็แบบ เหมือนเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เรียวโรดนะครับมันอธิบายอย่างชัดเจนไม่ได้ทำให้มันมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเดเละเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบไม่จำกัดครับผมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลขึ้นอยู่กับว่าเรามองว่าอะไรน่ารักครับผม การมีรูปแบบของว่าเดเละพวกนี้เช่นยันเดเละเนี่ยเป็นแค่การนิยามรูปแบบของมันเฉยๆครับผม ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยก็ตามที่ผมบอกว่ามันมีหลากหลายเราจะ คิดยังไงก็ได้ครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างของเดเละที่คนหลายๆคนมีความรู้สึกอาจจะคิดเหมือนกันรู้สึกเหมือนกันก็เลยมาช่วยกันนิยามครับว่าเราจะเรียกตัวละครที่มีลักษณะแบบนี้ ว่าแบบนี้ครับผม โอเคมา คำว่ายันเดเระนะครับก็คือตัวละครที่มีลักษณะป่วยทางจิตแล้วดูน่ารักครับผมก็อย่างเช่นอาจจะมีนะครับผมจะขออ้างอิงจากตัววิกิโดยตรงเลยนะครับก็คืออาจจะมีลักษณะที่การปกป้องมากเกินไปการถวายหัวใจให้กับคนที่รักเลยแบบทุ่มเททุกอย่างและก็ใช้ความรุนแรงครับผม ใช้ความรุนแรง พวกนี้กับคนที่เรารัก ซึ่งตัวละครพวกนี้ตามที่บอกว่ามีลักษณะป่วยทางจิตอันนั้นจิตใจของเขาจะค่อนข้างไม่มั่นคง แล้วก็ค่อนข้างอันตรายครับผม อย่างที่เห็นว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยบางทีอาจจะทำร้ายตัวเอก หรือในบางกรณีเนี่ยก็อาจจะฆ่าตัวเอกเลยก็ได้ ซึ่งเป็นวิถีการแสดงความรักของตัวละครประเภทยันเดเระครับผม ซึ่งอันนี้ก็ขอเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลแต่ผมก็จะขอพูดไว้ว่า ถ้ามันเป็นแค่ตัวละครมันก็ยังคงโอเคอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะมังงะ หรือว่า light novel ก็ตาม พวกนี้เนี่ยถ้ามันยังอยู่แค่นี้มันก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่าถ้ามันมาอยู่ในโลกความจริงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัว แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ consent เนี่ยแล้วเราไม่ได้ทำร้ายเขาเนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะแปะข่าวให้ดูนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆ ดังนั้นก็ผมจะอธิบายแล้วกันก็คือประมาณว่าผู้หญิงเนี่ยฆ่าผู้ชายด้วยให้เหตุผลว่ารักมากก็เลยฆ่า ซึ่งนั่นเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะไม่โอเคเท่าไหร่ ก็ ขอให้อยู่ในวิจารณญาณแต่ละคนกันแล้วกันนะครับผม ต่อไปนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือคูเดเระนะครับตอนที่ผมบอกไปแล้วว่า เดเระเนี่ยหมายถึงลักษณะน่ารัก คูเนี่ยก็เลยมาจากคำว่าคูนะครับที่หมายถึงเย็นชานะครับความจริงคูเฉยหมายถึงเย็นเฉยๆครับแต่ว่าคูเดเระเนี่ยหมายถึงตัวละครที่มีลักษณะเย็นชา ไม่ค่อยสนใจใครไม่ค่อยสนมันไม่เชิงอย่างนั้นครับแบบแต่เป็นเย็นชาแบบ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์อะครับแบบพูดอะไรไปก็ไม่ค่อยอะไรแล้วก็แบบแต่ว่าพอมีสถานการณ์คับขันก็ยังแบบนิ่งอยู่ต่างกับแบบถ้าเป็นคนปกติก็อาจจะตกใจไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับนี่ครับแล้วก็ตัวละครพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างแสดงอารมณ์ที่เล็กน้อยหรือในบางกรณีนะครับก็จะไม่แสดงอารมณ์เลย ซึ่งนี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าตามที่วิกิได้บอกเอาไว้ครับว่าอาจจะซ่อนความรู้สึกเอาไว้ข้างในอยู่ก็ได้ครับผมนี่คือรูปแบบเดเระอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับผมครับผม ความจริงก็เป็นที่น่าสนใจสำหรับอันนี้นะครับว่าผมก็จะแนะนำเดเระคร่าวๆที่ก็ดังๆนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ดังตาม trending page เลยนะครับความจริงเดเระมันก็มีหลากหลายรูปแบบที่ผมได้บอกไปว่ามันมีไม่จำกัด ผมจะพูดหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้ครับผม โอเคมาต่อกันเลยนะครับกับดันเดเระเขาว่าดันเดเระนะครับมาจากคำว่าดันมาริที่แปลว่าเงียบครับผมกับเดเระที่หมายถึงดูน่ารักก็คือตัวละครที่มีลักษณะ แสดงอาการเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยเข้าสังคมนะครับผมเพราะว่ารู้สึกกลัวว่าการพูดเนี่ยจะสร้างปัญหาได้ครับตัวละครพวกนี้เนี่ยก็เลยมักจะแสดงท่าทีที่เงียบๆแล้วก็ นั่นแหละครับก็เป็นเงียบๆสงบๆเข้าไว้ครับผม ซึ่ง ก็ตัวละครนี้เนี่ยอาจจะเวลาคุยกับคนที่รักหรือแบบคุยกับเรื่องที่สนใจก็อาจจะเผลอกลายเป็นคนพูดมากนะครับผม ก็ตัวละครพวกนี้เนี่ยก็คนที่คิดว่าตัวละครที่แบบเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใครน่ารักก็เลยรวมกันแล้วก็เรียกว่าดันเดเระครับผม เดเระต่อไปนะครับเป็นเดเระที่ผมรู้สึกว่าน่าจะดังที่สุดเลยนะครับในความคิดของผมก็คือคำว่าซึนเดเระครับผม ซึนเดเระเนี่ยเป็นรูปแบบเดเระที่ดังมากๆมาจากคำว่าซึนซึนนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ซึนๆนะครับที่มีลักษณะหมายถึง การไม่ค่อยตรงกันนะครับแบบดูน่ารำคาญนิดนึง คือผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกครับผมแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย ในภาษาไทยมักจะใช้คำว่าปากไม่ตรงกับใจ แต่สำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าคำที่อธิบายได้ชัดเจนเนี่ยมันอาจจะยาวไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้อธิบายลักษณะความหมายของมันจริงๆก็คือคำว่า ก็คือประโยคดีกว่าครับประโยคว่า ตัวละครที่มีลักษณะ การกระทำตรงข้ามกับ ความคิดของตัวเองครับกับหรือสิ่งที่ตัวเองต้องการครับผมซึ่งมันก็คือปากไม่ตรงกับใจนั่นแหละแต่มันไม่เชิงครับเพราะว่าปากไม่ตรงกับใจเนี่ยเราแค่พูดไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการแต่ว่าการกระทำตรงข้ามกับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันครอบคลุมกว่าครับเช่นมันอาจจะดูวุ่นวายนะครับผมก็ขอโทษถ้าผม อธิบายอะไรดูวุ่นวายไปหน่อยแต่ก็ ลักษณะของตัวละครซึนเดเระก็อาจจะเช่น อยากได้ของขวัญแต่ว่าแบบก็พูดแบบอะไรของขวัญฉันไม่ได้อยากได้หรอกแต่ว่าได้จริงๆก็ดีใจอะไรประมาณนี้ครับผม ก็เป็นตัวละครที่แบบ อาจจะเผลอหลุดความรู้สึกน่ารักออกมาต่อฝ่ายตรงข้ามครับผมแต่ว่าถ้าจริงๆก็ค่อนข้างที่จะแบบ เก็บซ่อนเอาไว้ว่าตัวเองไม่ได้ ก็ตามที่บอกครับว่าทำท่าทีการกระทำตรงข้ามกับสิ่งที่ตัวเองต้องการก็แบบอะไรฉันไม่ได้ชอบนายสักหน่อยอะไรประมาณนี้ครับผมก็นี่แหละครับตัวละครประเภทซึนเดเระครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับก็ถือต่อไปเลยแล้วกัน ใน พวกรูปแบบพวกนี้นะครับ มันมี สิ่งที่เรียกว่า variation ก็คือรูปแบบย่อยครับผมว่าเนี่ยเราอาจจะเป็นเดเระแบบกันเดเระที่หมายถึงแบบแสดงออกทางปืนแล้วก็มีซึนปุเระที่หมายถึงตัวละครที่ เขาเรียกอะไรซื่อสัตย์ต่อตัวเองเกินไปแต่ว่าก็ทำ ท่าทางรังเกียจใส่อะไรประมาณนี้ครับผม ก็นั่นแหละครับว่ามันมีหลากหลายรูปแบบย่อยไปอีกมากๆครับทำให้พวกเดเระเนี่ยมีเยอะมากๆครับผมก็เลยบอกว่ามันมีไม่จำกัดครับผมตามที่ผมได้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วโอเคต่อไปนะครับ เดเระเดเระเนี่ยตามที่บอกว่าเดเระเดเระเนี่ยหมายถึงอะไรที่ดูน่ารักน่ารักซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเขาจะหมายถึงตัวละครที่มีลักษณะสดใสร่าเริงครับเวลาไปที่ไหนก็แบบนำความสุขนำ energy ไปด้วยแบบเฮ้ยว่าไงพวกนายทำอะไรกันต่อดีแบบเนี้ยเป็นตัวละครที่แบบพกความเฮฮาร่าเริงไปด้วยครับผมก็นี่คือตัวละครประเภทเดเระเดเระครับผมที่เรียกกัน ต่อไปนะครับซาโดเดเระซาโดเดเระนะครับมาจากคำว่า sadomasochistic นะครับโอ้ขึ้นพอดีเลยไม่ต้องกดอะไรเท่าไหร่ ก็คือซาดิสนั่นแหละครับกับ masochist ตัวละครประเภทนี้นะครับเป็นตัวละครที่เล่นกับความรู้สึกของฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามก็พอนะครับไม่ต้องฝั่งตรงข้ามผมพูดผิด <laughs> เป็นตัวละครที่เล่นกับความรู้สึกก็หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าตัวละครเนี่ยมันดูจิตๆดีมีการแบบเล่นนู่นเล่นนี่ก็คิดว่าน่ารักก็เลยเกิดเป็นซาโดเดเระขึ้นมาครับผม ต่อไปก็คือโดโรเดเระครับผมตัวโดโรเดเระนะครับ เป็นตัวละครที่ แสดงออกภายนอกหวานๆแต่ว่าภายในใจเนี่ยมีความรู้สึกที่ขุ่นมัวอยู่ข้างในครับผมผมลืมอธิบายชื่อนะครับมาจากคำว่าโดโรโดโรนะครับที่หมายถึงขุ่นมัวมึนงงนะครับ ก็นั่นแหละครับตัวละครประเภทนี้เนี่ยมักจะมีความรู้สึกข้างในที่มีปัญหา แบบกับตัวละครที่ตัวเอง สนใจหรือคนรอบข้างครับประมาณนี้เช่นสมมตินะครับอันนี้คือกรณีสมมตินะครับ พระเอกเนี่ยฆ่าแม่นางเอก แต่ว่าพอโตขึ้นมานางเอกกับพระเอกมาเจอกันเนี่ย นางเอกก็จะแบบโกรธแค้นพระเอกใช่ไหมครับที่ไปฆ่าแม่นางเอกแต่ก็อาจจะชอบกันอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นตัวละครประเภทโดโรเดเรก็คือตัวละครที่แสดงออกความหวานแต่ภายในใจเนี่ยมีความรู้สึกแบบ อยากจะทำลายอยากจะทำร้ายอะไรประมาณนี้ครับเป็นตัวละครที่มีอะไรอยู่เบื้องหลังมันทำให้ตัวละครดูมิติครับผมก็เลยเกิดเป็นโดโรเดเรขึ้นมาครับผมผู้คนชอบต่อไปเฮียกสุเดเรนะครับ เฮียคสุนี่เป็นมาจากคำว่านี่ครับเฮียคสุที่หมายถึงการแกล้งแบบ เหมือนการแซวหรือทำอะไรให้สนุกครับเป็นตัวละครที่ ชอบแกล้ง ตัวละครอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นกรณีคนละนี่ครับเขียนไว้มีลักษณะคล้ายซาโดเดเรครับแต่เป็นคนละกรณีกันเพราะว่าซาโดเดเรเนี่ยคือการเล่นกับความรู้สึกของฝั่งตรงข้ามในลักษณะซาดิสแต่ว่าฮิยากะสึเดเรนะครับคือการที่เล่นแต่ว่าไม่ได้ไปปั่นป่วนพยายามที่จะควบคุมสมองของฝั่งตรงข้ามควบคุมหมายถึงอาจจะเป็นการหลอกใช้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นควบคุมแบบ mind control เลยอะไรประมาณนั้นครับ ก็นี่แหละครับฮิยากะสึเดเรก็อาจจะมีการแกล้งแบบแกล้งจีบแซวเฉยๆอะไรประมาณนี้ครับเหมือนเล่นมุกเสี่ยวให้ฝ่ายตรงข้ามเขินๆอะไรประมาณนี้ก็ถือเป็นฮิยากะสึเดเรครับผม ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงเดเรที่ผมรู้สึกว่าเกริ่นไว้ก็ดีนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า เกริ่นไว้ก็จะมี ฮิเนะเดเรครับผม ฮิเนะเดเรเนี่ยแปลว่าตัวละครที่มีลักษณะขวางโลกครับเช่นประมาณว่าเฮ้ยเหี้ยโลกแม่งเหี้ยจะตายไปสนใจทำไมวะก็เนี่ยประมาณนี้ครับตัวละครที่แบบรู้สึกว่ารังเกียจโลกครับผมพวกตัวละครขวางโลกก็มีฮิเมเดเระฮิเมเดเระก็เป็นตัวละครที่มาจากคำว่าฮิเมะที่หมายถึงเจ้าหญิงนะครับผมลืมอธิบายฮิเนะฮิเนะมาจากฮิเนรุนะครับประมาณว่าพลิกกลับอะไรครับหักมุมประมาณนี้ครับ ฮิเมเดเระเนี่ยมาจากฮิเมะที่แปลว่าเจ้าหญิงนะครับก็คือตัวละครประเภทลูกคุณหนูครับผม ก็เป็นฮิเมเดเระก็ตรงข้ามกับโอจิเดเระอุจิเดเระนะครับที่แปลว่าเจ้าชายนะครับ แล้วก็มี คาเนะก็น่าสนใจนะครับคาเนะหมายถึงตัวละครประเภทที่ พยายามเรียกร้องความสนใจด้วยชื่อเสียงหรือว่าเงินทองครับผม ก็มี เบียวคิก็ได้ครับเบียวคิหมายถึงตัวละครที่ มีอาการป่วยครับผม ก็ตามที่ผมบอกครับว่ามันมีเยอะมากทำให้มันมีไม่สิ้นสุดไม่จำกัดเลยมันเป็นเรื่องลักษณะเฉยๆซึ่งลักษณะก็ตามที่ผมบอกครับว่ามันมีอะไรที่อธิบายได้เยอะมากก็เลย มีไม่จำกัดครับผมแล้วก็เว็บนี้นะครับผมขอโฆษณานะครับเขาไม่ได้จ้างผมแต่ผมจะโฆษณาให้เขาครับก็คือ เว็บนี้เนี่ยถ้าเราเข้ามาสมมติเราเข้ามาที่ฮิเมะเดเระใช่ไหม นี่เห็นไหมครับคำว่า Anime Character กับ Western Character เราสามารถกดไปดูได้ครับว่าในตัวละครอนิเมะเนี่ยจากเรื่องสมมตินะครับจากตัวนี้ครับอาคาเมะกับคิวนะครับคุโรเมะเนี่ยถือเป็นตัวละครประเภทฮิเมเดเระครับผมซึ่งมันก็มีอธิบายไว้เยอะมากในตัวละครจาก Western ด้วย Western ก็มีทั้งการ์ตูน comic หนังทีวีซีรีส์นิยายนวนิยายนะครับเกมแล้วก็จากอันอื่นออกมาเช่น ก็ตามที่แบบ ตามที่เห็นเนี่ยนะครับจาก Family Guy เนี่ยคอนนี่ครับก็ถือเป็นตัวละครประเภทฮิเมเดเระครับผม เว็บนี้เป็นเว็บที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเอามาใช้ในการศึกษาหาข้อมูลได้ผมก็เลยแนะนำมาตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ประมาณนี้แหละครับผมก็จะได้รู้จักเดเระคร่าวๆแล้วก็ผมก็อธิบายไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าทำไมมันถึงมีได้ไม่จำกัดเลยก็คือสรุปให้นะครับว่าก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นความชอบส่วนบุคคลมันอธิบายได้ไม่จำกัดแล้วก็มันมีรูปแบบลักษณะการกระทำของแต่ละคนเนี่ยมันเยอะมากๆเลยมันนิยามได้ไม่หมดครับผมก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ลักษณะของเดเระเนี่ยมีไม่จำกัดครับผม สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่า ผมรู้สึกมีความสุขจริงๆที่ได้มีใครมาดูได้มาฟังคลิปของผมก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังนะครับสำหรับครั้งนี้แกะน้อยผจญภัยก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ